โอ้โหทุกคนนี่ครับ โอ้โหทุกคนเข้ามาซอยนี้ทุกคน นี่ทุกคนประดับไฟด้วยทุกคนนะ นี่ครับ เป็นมัสยิดนะครับผม ซอยนี้ทุกคน โอ้โห คนเข้ามาถ่ายรูปเยอะมากทุกคน นี่นะครับผมนะ เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับ กลุ่มรถตุ๊กๆนักท่องเที่ยวทุกคน โอ้โหบูมมากทุกคนนะถนนทรงวาดทุกคน สองพันยี่สิบห้านะครับ ครับผมแต่ละร้านทุกคน โอ้โหทุกคน กลางคืนนะครับผม
We got jazz going in there.
นี่ครับผมนะอันนี้เป็นงานไฟทุกคน
Ah, ça faisait du bien. Tu veux pas aller là-bas?
นี่ครับผมนะเป็นงานไฟนะครับผมนี่ทุกคนสวยมาก <laughs> ผู้คนนี่มาถ่ายรูปตรงจุดนี้เยอะมากทุกคน สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิร์ดสุภูสุคนเนาะคลิปนี้ต้อมกับพาทุกคนมาเดินอยู่ที่ถนนทรงวาดนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาเดินชมถนนคนเดินกลางคืนนะครับผม ที่ตอนนี้นี่กำลังเป็นกระแสมากทุกคนในหมู่วัยรุ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับผมนะ นี่ครับผมก็จะมาเดิน ถนนทรงวาดนี่ก็จะมีที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับผมแล้วก็มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายทุกคนภายในถนนทรงวาดนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมเป็นเวลาอยู่ที่ ทุ่มสองนาทีนะครับนี่ครับผม นี่ครับโอ้โหเป็นกระแสชั่วข้ามคืนเลยทุกคนนี่ครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ติดเอ่อ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมนี่ครับซอยนี้ทุกคน โอ้มีที่ถ่ายรูปสวยๆมากทุกคนนะตอนกลางคืนนะครับ เห็นไหมทุกคน นักท่องเที่ยวนะครับผมนำมาเดินเที่ยว นี่นะครับผม โอ้โหทุกคนร้านนี้ แต่ว่าทางเดินก็จะแคบหน่อยนะครับผมนะถนนทรงวาดนะครับ ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ <laughs> ความกว้างของฟุตบาทนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โหร้านนี้ ครับขายดีมากทุกคนร้านนี้นะคน นี่ครับ โอ้โห โอ้ทุกคนน่าจะอร่อยมากนะครับผมนะ เป็นเอ่อ อะไรทุกคนเดี๋ยว ลูกชิ้นนะครับผมนะลูกชิ้นปลา เป็นลูกชิ้นปลา ต้น ต้นได้นะครับผมนี่ครับผม เจ้าเก่าทุกคนในถนนทรงวาดนะครับนี่ครับนักท่องเที่ยวก็ ไปลองชิมนะครับผม นี่ทุกคนร้านนี้ นี่ร้านอะไรเนี่ยเอ่ย ซิกอินซอยนี่ครับอ๋อพี่น้อง ปังมากทุกคน นี่ครับผมมันเป็นซอยแบบไหนทุกคนเดี๋ยวเราส่องดูนะครับ โอ้โห
อ่าไม่ได้ฟรีค่ะเหมือนข้างในออกมาเท่าไหร่ก็ข้างนอกเข้าไปเท่านั้น
โอ้โหทุกคนต่อคิวกันยาวมาก นี่ครับผมนะสองร้านนี้นะครับผมนะต่อคิวกันยาวมากเลยครับผม ฝั่งนั้นอ่าเป็น อาหารอะไรคนไม่รู้คือเหมือนกันนะครับแต่ว่าฝั่งนั้นมันเป็นลูกชิ้นนะครับผม นี่ครับภายในถนนทรงวาดรถก็ติดแบบนี้ทุกคนเพราะว่าถนนมันแคบนะครับทางเดินก็ไม่กว้างนะครับผมนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวนี้นิยมมาจริงๆทุกคน เมื่อก่อนก็ไม่เยอะนะครับผมนะแต่มาตอนนี้นี่เยอะมากทุกคนนะ นี่ทุกคนมาถ่ายรูปกันแบบนี้เลยทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเดินล่างนะครับ โอ้โหฝั่งนั้นทุกคนประหลับ เป็นรูปการ์ตูนนะครับผมนะ นี่ทุกคน นี่ครับ
Okay, but I'm not.
เยอะมากนะ
นี่ครับนักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับนักท่องเที่ยว โอ้โหร้านนี้ทุกคน นี่ครับ ด้านนี้วินเทจมากทุกคน โอ้มีชั้นบนด้วยทุกคน นี่นะครับผม นี่ครับฝั่งนี้ก็เดินเต็มเลยทุกคน ถ้าเป็น ถนนกว้างๆหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ทางเดิน ไม่ให้มีรถมาจอดนะครับผมน่าจะดีมากๆเลยนะครับผม น่าจะเป็นรถจอดที่เขาจอดก่อนก่อนที่จะลังนะครับผม เห็นไหมทุกคน นี่ครับร้านเค้กทุกคนโอ้โห นักท่องเที่ยว <laughs> ก็ฝั่งนั้นก็เต็มทุกคนร้านเยอะมากฝั่งนั้น โอ้โหร้านหน้าของเราทุกคน ร้านร้านหน้าทุกคน ร้านอะไรเอ่ย กูหลงเป่าทุกคน นี่ครับ
แล้วก็เอามาส่ง
โอ้โหทุกคนนี่ครับ โอ้โหทุกคนเข้ามาซอยนี้ทุกคน นี่ทุกคนประดับไฟด้วยทุกคนนะ นี่ครับ เป็นมัสยิดนะครับผม ซอยนี้ทุกคน โอ้โห คนเข้ามาถ่ายรูปเยอะมากทุกคน นี่นะครับผมนะ เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ
นี่ก็งานไป
โอ้โหทุกคนนี่ครับ กลุ่มรถตุ๊กๆนักท่องเที่ยวทุกคน โอ้โหบูมมากทุกคนนะถนนทรงวาดทุกคน สองพันยี่สิบห้านะครับ ตามถนนเขาก็จะประดับโคมไฟทุกคน ทางเดินนี้แคบมาก โอ้โหลานหน้าของเราก็จะมีการประดับไฟนะครับ เป็นการประดับไฟทุกคนตรงนี้ โอ้โหร้านนี้ปิดทุกคน ตอนกลางวันนี้เปิดนะครับร้านนี้นะครับ นี่ทุกคนประดับไฟ โอ้ฝั่งนั้นเยอะมากทุกคน นี่ครับตรงนี้ประดับไฟด้วยทุกคน โอ้ถูกใจนักท่องเที่ยวยกใหญ่เลยทุกคนงานนี้ นี่แหละครับผม ต่อคิวกันถ่ายรูปแน่ทุกคน นี่คือคนอันนี้ก็ต่อคิวถ่ายรูปนะครับ นี่ทุกคน โอ้โหตรงนี้ก็นั่งชิลเลยทุกคน เดี๋ยวเราเข้าเดินซอยนี้ดูนะครับผมนะว่าจะ มีนักท่องเที่ยว มาไหมนะครับผมตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนทุกคนโอ้โหเยอะมาก
Bueno, pero eh, después vamos allá. Después vamos
นี่ครับผมแต่ละร้านทุกคน โอ้โหทุกคน กลางคืนนะครับผม
We got jazz going in there.
นี่ครับผมนะอันนี้เป็นงานไฟทุกคน
Ah, ça faisait du bien. Tu veux pas aller là-bas?
นี่ครับผมนะเป็นงานไฟนะครับผมนี่ทุกคนสวยมาก <laughs> ผู้คนนี่มาถ่ายรูปตรงจุดนี้เยอะมากทุกคน อันนี้ก็จะนั่งชมวิวรับลมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมนะมุมนี้ นี่ครับผมนะนักท่องเที่ยวก็มารับลมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วยทุกคนนะครับ พอทุกคนเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกนะครับผม นี่ทุกคนบรรยากาศตอนกลางคืน
Ademnya cowok.
นี่ครับผม ร้านขายขนมปังทุกคนนะครับมาใหม่ ขนมปังปิ้งนะครับ นี่ทุกคน ตรงนี้ก็มีโรงเบียร์ด้วยทุกคนนะครับ นี่ทุกคนด้านในสวยมาก เป็นงานศิลปะนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โหฝั่งนั้นก็ตกแต่งไฟทุกคนอย่างสวยนะครับ นี่ทุกคน โอ้โห นี่ทุกคนต่อคิวนะครับผมนี่ครับ ต่อคิวนะครับผมนี่ครับคิวยาวมากทุกคน นี่นะครับผมต่อคิวยาวมากทุกคน โอ้โห สถานที่เที่ยวแห่งใหม่ทุกคนใน ทรงในย่านเยาวราชนะครับผมก็คือถนนทรงวาดทุกคน นี่ครับผมก็เป็นมาคลิปนี้ต้อมกาจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อกับฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ